รเรื่องนี้ผมว่าคงไม่จบคงเป็นเรื่องใหญ่นะครับกระแสการต่อต้านกําลังเกิดขึ้นขยายเป็นวงกว้างและประชาชนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาเกาะก,กูดกว่าเราจะได้เกาะก,กูดมาเราต้องเสียดินแดนพระตบองศิทธพลเสียมเรียบปลิศไปให้กับกัมพูชาเพราะฝรั่งเศสเข้ามาทําการยึดครองบีบบังคับไปจากไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาที่เกาะกูดฮะตอนนี้จับโป๊ะได้ชัดเจนฮะเรื่องของเกาะกูดไปไป,ไปมามาที่เป็นประเด็นสําคัญคืออุงอิงไปทําการจุรจากับคุณมณิตฐ์เป็นที่เรียบร้อยว่าเส้นที่2015ที่กัมพูชาขีดกับ2016ที่เราขีดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาก็ได้เวน้นเกาะกูดเรา ะะอ้อมต่อกูดเราชัดเจนเลยว่าอ้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อกูดเราไม่อยู่ในนิกโลเชชันนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ตอนที่ไปคุยกันอนะ่ะเขาก็พูดเรื่องเดียวว่าคณะกรรมการอยู่เร็จประมาณเมื่อไหร่ดิ่ฉันก็เลยบอกเขาไปว่าประมาณกลับจากเอเปกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้ไปแต่ว่าเรื่องต่อกูดไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ไม่ไม่มีเลยจริงๆค่ะเ,เดี๋ยวนะ MOU 14เนี่ยจริงๆแล้วอะ่ะในเรื่องของของตัวตัวกฎหมายเองเนี่ย คือมันมันมันยังไม่เข้าสภาก็จริงนะคะแต่ว่าเราก็ยึดยึดหลักอันนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นหลักของการเปิดเสรีในการเจราจาได้ยินปะเม,มนะื่อการเจราจานะคาะว่าทั้งทั้งกัมพูชาและทั้งเราเนี่ยตกลงร่วมกันเพื่อจะเจราจานะคะแล้วก็อย่างที่คนให้ให้พูดมาในเรื่องของว่าเออจะโดนฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยอ่ะขอขอถ้ามีเวลา,าอธิบายเดี๋ยวขออธิบายหลัว่าเรื่องฟ้องไม่ฟ้องนี่เกิดขึ้นได้นะคะถ้ามีการยกเลิกฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราคุยกันระหว่างประเทศเนี่สำคัญมากนะคะว่าถ้าสมมติเราจะยกเลิกยกเลิกเพื่ออะไรยกเลิกทําไมนะคะแล้วก็ถ้ายกเลิกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องคิดในเรื่องนี้ว่าถ้ายกเลิกมีผลอย่างไรระหว่างประเทศนะคะเพราะว่าอย่างเช่นสมมติเราลองคิดในกรอบง่ายๆก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่ค่ะ แล้วถ้าจะยกเลิกบางอย่างที่เราแชร์ร่วมกันแบบนี้หรือเราก็ต้องตกลงกันถูกไหมมันไม่โอเคมันทําได้แต่มันไม่ควรที่จะยกเลิกฝ่ายเดียวเพราะมันก็จะเกิดปัญหาระหว่างประเทศเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องมีการคุยกันก่อนเพราะฉะะั้นเมนไม่ได้ลงนามในภาคีการประชุมการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลนิ่ง982หรืออนคลอสคำถามถามว่าแล้วรัฐบาลไทยจะเอาหลักการอะไรไปขุยกับเขาฝ่ายในใช้กฎหมาย ไฟนนี่ใช่หลักตามใจชั้นเลยทางออกที่ดีรัฐบาลควรจะเรียกร้องให้เขมรเข้าร่วมเป็นภาคีของอันโครสให้ได้เสียก่อนหลังจากนั้นค่อยเจรจากันจะได้เจรจา,จจรจาอยู่บนฐานเดียวกันไม่งั้นแล้วการประชา,าการเจรจาในรูปแบบนี้ไทยมีแต่เสียเปรียบเราขาัะาการเราแล้วก็ผู้ปกครองประเทศเราเนี่ยมันรับเงินเดือนเขมรหรือเปล่ายกโลกไม่ได้สองข่ายไม่มีที่ไหน้วครับคุณขีดมาได้ผมก็ยกคุณได้ไม่เป็นปัญหาเลยเรื่องเนี้ รัฐบาลออกข่าวจนสับสนไม่ว่ากระทั่งนายหนูเองก็ออกมาบอกว่าไม่ก็ต้องแบง่งผลประโยชน์ที่ที่ดินก็ไม่สนใจถ้าคุณรับแบ่งผลประโยชน์ก็แปลว่าคุณรับเส้นที่เขมเองเขียนด้วยวันนี้อยู่ดีผมไปแบ่งผลประโยชน์ในบ้านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ให้ผมมาลนะอ่าครับนอาจะว่าเอ้ยคุณสร้างลั้วผมมาครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะถ้ามันจะมีพวกขายชาติมันก็ต้องมีพวกคลั่งชาติ เพื่อให้ชาติแม่ชาติไปขายบ้างเหมือนกันเหมือนวันที่พูดว่าประสาทว่าพิหารเป็นของไทยแต่เวลาที่เสียไปะนะครับหน้าหมากันทุกคนเราไม่ต้องการเอาเปรียบประเทศกรรมัมพูชาแต่ว่าเราเองต้องไม่เสียเปรียบและอย่าบอกว่าการที่เข้ามาทักท้วงเพื่อจะล้มรัฐบาลคุณนี่โดนล้มเรื่องอื่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความสุมเสียงซองแววเข้าคายทุจริตเชิงนโยบายและมีหน้ำซ้ำ สุมเสี่ยงต่อการเสียดินแดนในอนาคตวันนี้ยังมีอยู่นะครับเออะว่าพอใครมาทักทวงก็จะล้มรัฐบาลด้วยสิ่งที่คุณทำทำทำนี่คุณล้มตัวเองตั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าไอ้ที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยคุณต้องเอาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนครับที่สําคัญที่สุดนั้นเนี่ยฟังมาไม่พูดเรื่องเชฟร้อนเลยแต่ว่าภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันนั้นในแอเรียพื้นที่ตรงนั้นมันจะมีการประชิญหน้าด้วย กำลังของกองทัพสหรัฐก็จะอ้างเหตุว <orn> ่ามาคุ้มครองธุรกิจของคนในประเทศตัวเองก็บริษัทแคบรในนะครับอยู่ในอ่าวไทยจนกระทั่งเนี่ยในท่าแต่ละหลุมหมดกันไปจํานวนมากแล้วเนี่ยราคาน้ํามันอิตลาดสิงคโปร์แก่ก็อิงตลาดซาอุดีอาระเบียประเทศไทยได้เป็นแค่ค่าภาคหลวงได้ราคาน้ํามันแก่เท่ากับซื้อจากพม่าซื้อจากซาอุดีอาระเบียหรือประเทศอื่นใดเพราะประเทศไทยไม่ยอมซื้อจากหี่านจากกรีเซียซึ่งราคาถูกกว่าด้วยและมีทําำซ้ำที่นนาออาย ก็ซื้อในเขตราชนา,าจาักรไทยเท่เาสัมปทานไปนะตลอดหลาย10ปีมาเนี้ยเรายังใจน่าราคาน้ำมันเท่ากับที่ซื้อจากต่างชาติเพราะยกสัมปทานให้ต่างชาติวันนั้น2 5 1 2มันยังไม่มีปตะทะเนี่ยมึงจำคำกูไว้นะมึงทำให้เสียดินแดนเมื่อไหร่มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่เราเสียกัมพูชาเกือบทั้งประเทศเราืรอดแลก เกาะอและทะเลในอ่าวไทยนะเราเสียราวทั้งประเทศเพื่อทะเลในอ่าวไทยเพื่อคนไทยจํานวนไม่มากในจังหวัดที่ชื่อว่าจังหวัดตรารแล้วเราก็ยังต้องตัดใจเสียเกาะกงหรือว่าประจันตะกีริเขตไปทั้งเกาะนะโดยภาวะจำยอบวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร กาะกูดอยู่ในดินแดนไทยแต่มีตัวจังไรจะทำให้ทับซ้อนเกาะกูดอยู่มานานแล้วเชียวเหลี่ยมมาแป๊บเดียวแม่งจะให้ทับซ้อนเกาะกูดไม่ใช่คลองขมนไม่ต้องแอปอีเวนกูไม่ยอมทับซ้อน MOU จะเป็นเซนทำไมถ้ามันเป็นของไทยมันก็ไม่ทับซ้อน MOU ยหนึ่งไม่เกี่ยวกับเกาะกูดไม่เคยรวมเกาะกูดเกาะกูดเป็นของเราอันนี้ชัดเจนนะคะจริงเหรอเป็นของคนไทยจริงนะพูดแล้วนะแล้วทรัพยากรรอบๆเกาะกูดสิบสองไมล์ทะเลล่ะเราต้องแบ่งให้ใครไหมอ่ะทำไมไม่ตอบ เรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเดินเดินต่อแล้วอะมอยกเลิกไม่ได้อ้าวแล้ว MOU ที่พรรคเพื่อไทยทำกับพรรคก้าวไกลตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะ่ะทำไมยกเลิกเฉยเลยไม่เห็นมีใครฟ้องเลยอะที่ผ่านมานะครับคุณเซนเดินทางมาพบกับทักษสินชินวัตรหลังจากที่รับการพักโทษนะครับจากนั้นองค์อิง,องหลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัตรี นะก่อนนะั้นเป็นนายกมตรีก็เดินทางไปที่กัมพูชาหลังที่จากเป็นนายกมตรีแล้วก็เดินทางไปที่กัมพูชาไปตกลงกับคุณมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนนะครับคำพูดของอ,องอเองยืนยันชัดเจนเลยนะครับเพราะเขามีความสัมพันธ์กันอย่างดีฉันเครือญาตินะครับพะหลานของทางฝั่งทักษิณก็ไปแต่งงานกับหลานของฮุนเซนนะครับก็เลยมีความสัมพันธ์กันเครือญาตินะครับประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ อุงอิงบอกว่าเกาะกลุ่มไม่มีปัญหาแต่เธอยอมรับเรื่องทางทะเลอ้างว่าต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาและรับและมีการประกาศพื้นที่ทางทะเลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วคุณส่วนสังเกตไหมฮะจู่ๆอุนะงอิงก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้เคยสปิตรในการแสดงวิสัยทัศน์ ว่าจะต้องมีการเจือจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนะครับที่ผ่านมาความขัดแยง้งเรื่องของเกาะกูดเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาประมาณ2อ0สปีที่ผ่านมาสมัยรัชกาลที่5ที่เราเสียเป็นดินเราแลกแผ่นดินมาเพื่อให้ได้เกาะกูดสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะพื้นที่ทางทะเลเกาะกูดก็เป็นของไทยพื้นที่ทางทะเลก็เป็นของไทยจูจูนะทักษินกลับมานะครับองค์อิงมาปกครอง เกาะกูดกับพื้นที่ตามทะเลกลับมีปัญหาขึ้นมาในกะารพื้นส่วนทั้งเคยสังเกตไหมฮะเป็นร้อยปีไม่เคยมีปัญหาจู่ๆกลับมามีปัญหาทันทีนะครับและจู่ๆกัมพูชาก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่นะฮะทับซ้อนขึ้นมาแล้วก็จะเร่งขอให้มีการตั้งคณะกรรมการจิรจา,าองุ์อิงก็รีบตั้งคณะกรรมการจิรจา,าขึ้นมานะจากนั้นก็จะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมเรียนรุ้นส่วนนะ เรื่องนี้พื้นแผ่นดินเกาะกูดเป็นของไทยทางทะเลก็เป็นของไทยแต่วันนี้องค์อิงยอมรับว่าทางบกเป็นของไทยคือเกาะกูดแต่ทางทะเลอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนจูจูจจกัมพูชานะครับก็เข้ามามีผลประโยชน์เฉยเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่าคงไม่จบคงเป็นเรื่องใหญ่ในกะารกระแสการต่อต้านกําลังเกิดขึ้นขยายเป็นวงกว้าง นะครับและประชาชนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาเกาะก,กูดกว่าเราจะได้เกาะก,กูดมาเราต้องเสียดินแดนพระตะบองศรีธนล์เสียมเรียบปลิตไปให้กับกัมพูชาเพราะฝรั่งเศสเข้ามาทําการยึดครองบีบบังคับไปจากไทยตั้งเป็นประเทศกัมพูชาขึ้นมานะครับแต่จู่ๆคราวนี้นะะจะไม่ใช่เอาพื้นที่นะฮะห้าแห่งอย่างที่ผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้ไปเท่านั้นยัง จะเอาพื้นที่ทางทะเลของเกาะกูดด้วยโดยมีคนไทยเห็นด้วยและพร้อมให้การสนับสนุนโดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนหุ้นส่วนคิดว่าอย่างไรมัจรุบนนี้ควรจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุสน,นสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะกุดเป็นชื่อก่อนในอาวไทยก็กุดก่อนในอาวไทยก็กดในเขตท่าเทียรของไทยแนวเขตทะเลในอาวไทย ของไทยก็กูอยู่ในทะเลอ่าวไทยก็กูจะเป็นของใครอยู่ในอ่าวไทยอยู่ในอ่าวไทยก็กูจึงเป็นของไทย oh ของไทยตงเป็นของไทยของไทยจะเป็นของไของไทยอยู่ในทะเลอ่าไทยก็ ขอไทก็คือของไทยไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้อนซ้อนพ้อหมึ่งดีซ้อนผลประโยชน์ซ้อนอะไรของใครอย่ามาเลี่ยมยังมาเลี่ยมมาเสี่ยงกอบกูเป็นที่ทับซ้อนอย่ามาเล็่มมาเลผพาไปไกลกอบกูอยู่ในอาไทยเป็นของไทย ของไทยทำไมใครไม่เข้าใจกอดใดที่อยู่ในอ่าวไทยเป็นของไทยเพราะอยู่ในทะเลไทยอของไทยเป็นของประเทศใจของไทยจะเป็นของใคร ของไทยอยู่ในทะเลอ่าวไทยก็คุณของไทยของไทยไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้นอนสองพมืนดีซั่นผมใยโยนซ้อนอะไรของใคร ขงไทยทำไมใครไม่เข้าใจกอดใดที่อยู่ในอ่าวไทยเป็นของไทยเพราะอยู่ในทะเลไทยอของไทยเป็นของประเทศใจของไทยจะเป็นของใครของไทยอยู่ในทะเลอ่าวไทยกอดกูของไทของไทยไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้อน